สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดแถลงข่าวงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นแถลงข่าวงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งในประเพณีลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมที่ท่าน้ำลอยกระทงบึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในสายธารประทีปห้าพื้นที่อัตลักษณ์ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ สุโขทัย ตาก และสมุทรสงคราม สะท้อนความงดงามของวัฒนธรรมไทย พร้อมสอดแทรกแนวคิดการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดจากทั้ง ยี่สิบ อำเภอ ได้ร่วมกันจัดทำประทีปหรือกระทงขนาดใหญ่เข้ามาร่วมลอยที่บึงพระลานชัย จึงเป็นที่มาของงานประเพณีสมน้ำคืนเพ็งเสงประทีปซึ่งได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ยี่สิบห้า สำหรับในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ท่าน้ำลอยกระทงบึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วยพิธีลอยพระประทีปพระราชทาน การประกวดธิดาสาเกตนคร การรำวงสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปกว่า ห้าพัน คน รวมถึงขบวนแห่เมืองสาเกตนคร และ สิบเอ็ด หัวเมืองบริวาร ประกอบแสงสีเสียงอย่างอลังการ ซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีของชาวไทย พร้อมเชิญชวนให้ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นใบตองหรือต้นกล้วย และเน้นย้ำการดูแลพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมงาน ไม่ให้มีการจุดพลุหรือประทัดโคมลอย และการดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้เป็นงานประเพณีวัฒนธรรมที่ปลอดภัยและสวยงามสืบไป
ก็ สวัสดีนะครับ เรียนท่านผู้งานสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีป ซึ่ง เป็นงาน
ช่วงของเทศกาลนั้นก็จึงได้มีแนวความคิดร่วมกัน ยกระดับการจัดงานระดับ
ในการแถลงข่าวในการอันสำคัญนี้ สำหรับงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปนั้น
วันนี้สนุกสุขสันต์
วันนี้สนุกสุขสันต์ เดือนสิบสองน้ำใจ สาวไทยสุขใจนักหนา
ที่ ยี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะมาเที่ยวชมงานมาร่วมงานร่วมหมายความว่าร่วมลอยกระทงส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลแล้วก็จังหวัดภาคอีสานนะเพราะว่าเราเป็นตัวแทนภาคอีสานนะเชิญจังหวัดภาคอีสานงาน สมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา
คือประเพณีการลอยกระทงนั่นเองค่ะแต่ว่าเราได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะซึ่งมานับ
แสดงความยินดีกับพวกเรานะครับร่วมกันในการที่เราจัดงาน สมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีปในครั้งนี้จะมี
เองก็เป็นปีมหามงคลที่สำคัญคือเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนม
พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรัก บรรดาท่านผู้มีเกียรติ วันนี้มา
นางสาวอชิรยาถมยางกูล
ฐานยืนหยัดไว้ชัดเจน สมัยทวารวดีมีอำนาจ
แค่แล้ว ทุกทุกปีบ่ได้เว้นมาห่วมโฮมกันเนื่องในป่าบอยเอิ้นว่าบ้านคุมห่างปางนั่นสืบมาสนดอก
ของน่านน้ำบึงพลานชัยเป็นมิ่งขวัญให้กับพี่น้องชาวร้อยแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมนะครับ
ในชื่อชุดการแสดงนกนาคาผมมา
ครับที่จะให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นรอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องชาวร้อยเอ็ดและ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคณะอนุกรรมการและผู้แทนสหกรณ์การเกษตรที่ขอกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์เข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบผลการอนุมัติเบิกจ่ายเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์และสรุปผลการติดตามเร่งรัดหนี้สินเงินกู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้คณะอนุกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาอนุมัติเงินกู้ให้แก่สหกรณ์การเกษตรในโครงการต่างๆดังนี้ โครงการปกติอนุมัติเงินกู้ให้แก่สหกรณ์สตรีโพนทองจำกัดจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาทเพื่อเป็นทุนให้สมาชิกกู้โครงการพิเศษโครงการเสริมสร้างโอกาสทางการค้าสำหรับร้านค้าสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ได้แก่สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดจำนวน สามล้านห้าแสนบาท สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินสุวรรณภูมิสามจำกัดจำนวนหนึ่งล้านบาท โครงการพิเศษโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์เพื่อรวบรวมข้าวเปลือก ได้แก่สหกรณ์การเกษตรจตุรพักษ์พิมานจำกัดจำนวนสองล้านบาทและสหกรณ์การเกษตรพนมไพรจำกัดจำนวนสองล้านบาท โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอแนะแก่สหกรณ์การเกษตรโดยให้สหกรณ์การเกษตรพิจารณาวางแผนการดำเนินงานให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสถานภาพของสมาชิกเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือให้สมาชิกสามารถต่อยอดสร้างรายได้จากธุรกิจของสหกรณ์ซึ่งจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างยั่งยืนต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดประชุมมอบนโยบายแนวทางปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยระบบไทย คิว เอ็ม กระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดจากจังหวัดร้อยเอ็ดและผู้แทนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมการประชุมมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยระบบไทย คิว เอ็ม กระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดชั้นสองศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการ แปด ข้อสั่งการสู่การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยระบบไทย คิว เอ็ม กระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้แต่งตั้งที่ปรึกษาคณะกรรมการและคณะทำงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับ รีเอ็กซเรย์ครัวเรือนที่เคยได้รับการสำรวจและสำรวจครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนใหม่ หรือครัวเรือนตกหล่น วิเคราะห์ปัญหาเพื่อกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาให้เหมาะสมในแต่ละครัวเรือน แก้ไขปัญหาร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่าย โดยให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดและเกิดความยั่งยืน กำกับและติดตามผลการดำเนินงานทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ รายงานความคืบหน้าทุกวันจันทร์ และรายงานผลการดำเนินงานในที่ประชุมผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน สื่อสารสังคมเชิงรุกในทุกช่องทาง ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะได้พร้อมใจกันยืนตรงถวายเคารพ เมื่อเพลงสัมเปิดสวัสดี
Of Roi Et Municipality, Mister Banjong Kositiranan, and the Chief Organization, Mister Tiwa Moidi. Roi Province has received a royal krathong gradually bestowed by His Majesty King Mahawasiralongkorn พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Her Majesty of the festival. We also appreciate the kindness of Her Royal Highness Princess Mahachakri Sirindhorn, who bestowed the trophy for the winner.
สำหรับผู้ เชิญไฟพระราชทานในปีนี้คือนายทิวามวยดีนะครับปลัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดผู้เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานคือนายบรรจงโกศิษจรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด คณะผู้เชิญพระประทีปพระราชทานคือคณะครูนักเรียนบุคคลในขบวนเกียรติยศ ในชุดใบสากเกตที่สดสวยงดงามนะครับก็คือพนักงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับห้าสิบ
Of the Western calendar, the term Loi means to float, and Krathong means a lotus-shaped vessel that is made candle and incense sticks. It also has some kind of seal. Of this country. This means rivers are like our own blood called Phra Mae Khongkha. We decided to know all of bad parts in personality.
ประทีปแด่ถ้วยรางวัลพระราชทาน ขึ้นประดิษฐานบนแท่นพระดิษฐานฉายาลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับคณะผู้อัญเชิญทั้งหมดก็จะ ไปยังที่รับรองเพื่อให้การต้อนรับท่านประธานในพิธีเปิดงาน ซึ่งขณะนี้นะครับ ทางขบวนเกียรติยศนะครับเชิญไฟพระราชทานนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็พิธีผู้อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน บนแท่นประดิษฐ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาก็จะเป็นท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะครับท่านบรรจงโพธิสุรนันท์จะได้อัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานขึ้นประดิษฐาน จากนั้นก็จะเป็นคณะผู้อัญเชิญกลีพระประทีป ตามลำดับครับ
ที่แถบไพศาลเป็นที่ยอมรับจากนานาอารยประเทศ โดยผู้มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
The Royal Honor Procession, as we can see, is performed by Rajabhat Roi Et University to glorify the tenth monarch of Chakri Dynasty, Chao Yu Hua, who has been taking duties for the benefits and happiness of all Thais. With this honorable word, Raja, the king's people, in front of our university's name, we have been doing our best to produce the quality graduates to serve our community. We also have primary students from Demonstration School of Roi Et.
เพื่อเป็นการขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ ที่ได้รังสรรค์ขบวนเฉลิมพระเกียรติอันงดงามขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณมิตรภาพอันยาวนานในโอกาสที่ท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงสรงมาน้ำคืนเพ็ญเสงประทีปในปีนี้อีกครั้ง
Institute of Mahasarakham University. The institute performed the main role as a platform for promoting Thailand. In our long relationship, they've been working with the schools under Roi Et Municipality in both primary and high school levels. Thank you for joining us in this festival.
สาวงามที่กำลังเดินเข้าสู่ประตูเมืองสาเกตนคร และผ่านสายตาท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรับชมในขณะนี้ คือธิดาสาเกตนครประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธิดาสาเกตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัชนีกรสิงห์ยะเมือง ธัญลักษณ์เวียงอิน และขวัญใจสื่อมวลชนนางสาวรัติพรไข่นุ่นกา นางสาวทิพยาพรเข้ามาด้วยความสง่างามสวยสดงดงามจริงๆสมกับที่ได้รับตำแหน่งในปีนี้ เป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
twenty twenty. Miss Rajanikorn Singh who won the beauty contest, one of the activities in Loy Festival to remind us of Nang Noppamas. In Thai history, Nang Noppamas, the royal consort of King Ramkhamhaeng, the founder of Sukhothai, was the first one to float a krathong in the water. And the first runner-up is Miss Supassara Supanya, and the second runner-up is Miss Tanyalak Lim.
การแสดงในริ้วขบวนแรก หนึ่งในตำนานความเชื่อเรื่องลอยกระทง เรื่องการบูชาพระพุทธบาท เมื่อโลกประจักษ์แล้วว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เทพยดาทั้งหลายและพญานาคก็พากันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและพญานาคได้ทูลขอให้พระพุทธองค์ไปแสดงธรรมเทศนาในภาคพิภพ เมื่อจะเสด็จกลับพญานาคได้ทูลขออนุสาวรีย์จากพระองค์ไว้บูชา พระพุทธองค์จึงได้ทรงอธิษฐานประทับรอย
ท่าน้ำนะครับเพื่อจะประกอบพิธีประกาศโอกาสนาจะได้ ทำพระองค์ และนำลงลอยณบริเวณบึงพลานชัยแห่งนี้พระแม่คงคาครับ ได้รับพระราชทานพระประทีปพระราชทานทั้งสามพระองค์พลานชัย เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับพระสงฆ์นิกร ผู้จะทำพิธีนำพี่น้องชาวเองเสงประทีปประเพณีลอย
คำว่าขอขมา ตุมเหหิ ขมามิตัพพัง สัพพะปาปัง วินัสสตุ อภิปูเชมะ อะยัมปิ ปะเท
ซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานในพิธี ท่านประ ได้นำไฟพระราชทาน ไปจุดยังบริเวณพระประทีปพระราชทานทั้งสามพระองค์ ธงอยู่ในมือของท่าน สามารถจุดธูปและเทียนเพื่อเตรียมที่จะร่วมลงลอยไปพร้อมๆกันในขณะนี้ได้ และในขณะนี้ พระประทีปพระราช ได้ถูกลอยเหนือบริเวณท่าน้ำบึงพลาชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ขอพระประทีปพระราชทานนี้จงเป็นนิกรชาวร้อยเอ็ดทุกหลังตลอดไปด้วยเถิด แสงสีเสียงสื่อผสมนะครับชุดเนรมิตนคราบูชานาทีเถลิงราชกษัตรา จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดพี่น้องชาวร้อยเอ็ดทุกท่านสามารถจับจองพื้นที่บริเวณที่ว่างที่สำคัญมีเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นพลุนะครับแสงสีเสียงประกอบอย่างงดงามเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้ได้เพียงอีกสักครู่ครับเรากลับมาเจอกันในช่วงของการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดเนรมิตนคราบูชานาทีเถลิงราชกษัตราในช่วงนี้ให้ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบ